สวัสดีค่ะทุกคน เดี๋ยวเช้านี้นะคะพี่อุ๊จะมาทานสลัดนะคะ ซึ่งตัวนี้นี่พี่อุ๊เพิ่งไปซื้อมาจากท็อปเมื่อวานนะคะ ซึ่งเขาใส่มาให้เยอะมาก คือปกติสลัดบาร์ของท็อปอะเขาจะมีกล่องให้เราแล้วเราก็คีบๆใช่ไหมคะ แต่ว่าเผอิญว่าพี่อุ๊ไปถามเขาว่ามีสลัดกล่องเป็นชุดของ QP ไหมที่จัดเป็นชุดให้แล้วอะค่ะ มีน้ำสลัดแล้วก็มีเครื่อง ซึ่งเขาจะมีสลัดหลายๆแบบให้เราเลือกอะค่ะ สลัดทูน่าบ้าง หรือสลัดไส้กรอกสลัดที่ใส่เส้นโซบะนะ ถ้าพิวจำไม่ผิด แล้วเขาบอกว่าหมด พิวก็เลยอ้าว แล้ว <laughs> พนักงานเขาน่ารักมากบอกพี่คะไม่เป็นไรแล้วเดี๋ยวหนูคีบให้ เขาก็คีบมาให้พิว เยอะมาก แต่ว่าอยู่ในราคาของ สลัดกล่อง QP อะค่ะ ประมาณ 89 บาทใช่ไหม อันเนี้ยถ้าช่างเขาไปลองชั่งน้ำหนักให้พิวดูก็อยู่ประมาณหลักร้อยร้อยกว่าแล้วอะ ซึ่งน้องเขาน่ารักมากๆเลยอะค่ะ คือจริงๆเราก็บอกว่าเดี๋ยวพี่จ่ายตามนี้ก็ได้ เขาบอกไม่เป็นไรค่ะ เห็นลูกค้าแบบว่าตั้งใจมาซื้อของ QP แต่ว่าหมด เพราะว่าเมื่อวานพี่อูไปมันก็ ประมาณ 5-6 โมงเย็นแล้วอะค่ะ ของเขาก็อาจจะหมดเนอะ แต่เนี่ยแล้วเขาก็คีบให้พี่อูเยอะมาก แล้วระหว่างคีบเขาก็ถามว่า ลูกค้าชอบทานอะไรคะเป็นพิเศษอะไรอย่างเงี้ย เดี๋ยวเขาจะคีบให้ อันนี้น้ำสลัดนะคะ พี่อูเลือกแบบ สลัดวาซาบิมานะ ก็ยังไม่เคยลองเหมือนกันนะคะ ก็เลยอยากลอง เนี่ยทุกคนดูสิ เยอะมากอะ แล้วอันนี้จะเป็นพวกถั่วพวกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เขาคีบใส่กล่องต่างหากมาให้ผิวแบบนี้อีก คือสลัดอะด้วยความที่เขาใส่มาให้เยอะมากอะค่ะ เดี๋ยวพิวก็จะมาแยกใส่กล่องแบบนี้ก่อนนะ เพราะ ไม่สามารถทานหมดได้ในมื้อเดียวอะค่ะ ก็เลยจะแยกประเภทไว้ก่อนแล้วเดี๋ยวเราค่อย เขาเรียกอะไรอะ เราค่อยมาหั่นมาแบ่งอีกทีอะค่ะ แบบ <laughs> ยังไงทานวันเนี้ยมื้อเดียวเช้าเนี้ยไม่หมดแน่นอนก็แบ่งทานได้หลายมื้อเลยนะคะ จากปริมาณที่เขาให้พี่อูมาเนี่ย อันนี้ช่องนี้ใส่ผัก <laughs> ซึ่ง น้องเขาน่ารักมากเขาบอกว่าโอเคค่ะพี่เดี๋ยวหนูจัดให้พี่บอกมาเลยว่าชอบทานอะไรจัดใส่กล่องให้อะไรเงี้ย แล้วบางทีเราก็บอกว่าเออพอแล้วเขาก็บอกว่าได้อีกค่ะอะไรอย่างเงี้ย น่ารักมากอะไม่ใช่ว่าน่ารักเพราะให้ของเราเยอะนะคะ แต่น่ารักตรงที่แบบ พอเขาเห็นว่าเราซื้อตรงนี้ไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะทำจัดกล่องให้ที่เหมือนกับที่ QP เขาจัดไว้อะค่ะ อันนี้มันกับเผือกพี่อูก็จะเอาไว้ช่องเดียวกันงานเพราะว่าพี่อูไปทีไรอะเจอแต่แบบพนักงานแบบน่ารัก
แต่พนัก
พนักงานดีๆทั้งนั้นเลยเวลาซื้อผลไม้พี่อูก็ ด้วยความที่บางทีเราเลือกไม่เป็นนะคะอย่างส้มพันธุ์ใหม่ๆเข้ามาแบบเขาเลือกยังไงอะไรเงี้ยเขาก็แกะให้ชิมเลยแล้วก็แบบว่าเนี่ยเลือกแบบนี้ค่ะลูกค้าแบบนี้แบบนี้อะไรเงี้ยคือการ service เขาดีมากๆเลยอะค่ะของที่ท็อปอะ เนี่ยค่ะทุกคนสลัดที่อัดอยู่ในกล่องนี้เมื่อกี้นะคะ1กล่องราคา89บาทซึ่งแบบว่าเยอะมากอะค่ะอันนี้ก็คือที่แยกตอนแรกเนาะแล้วก็ อันนี้คือผิวแยกเป็นกะหล่ำฝอยแล้วก็แครอทฟักทองแล้วก็อันนี้แห้วพี่อูชอบทานมากเลยอะค่ะสมัยเด็กๆนะชอบทานมากแบบให้คุณแม่ปอกให้แล้วก็นั่งทานกันแต่ว่าแห้วอะเขาบอกว่าชื่อมันดูฟังแล้วไม่ค่อยโอเคแล้วตอนหลังเขามาเปลี่ยนเป็นชื่อสมหวังอะไรอย่างนี้ใช่ไหม ไม่รู้เกิดทันกันหรือเปล่าคนช่องคนดูพี่อูนะแล้วก็ อันนี้นะคะก็คือผักที่เขาใส่มา ตรงฐานกล่องเลยอ่ะแบบเยอะมากอ่ะ ก็เลยแบบโอ้ขอบคุณมากๆเลยค่ะส่วนใหญ่พี่อูจะเจอพนักงานแบบน่ารักน่ารักเนอะที่ท็อปที่ชลบุรีอะค่ะอันนี้ซื้อที่เซ็นทรัลชลบุรีแล้วก็คราวที่แล้วเวลาแบบไปซื้อผลไม้หรืออะไรอะก็ที่เซ็นทรัลพัทยานะพนักงานเขาแบบ น่ารักมากอันนี้ก็จะเป็นพวกธัญพืชอะนะคะโอเคเดี๋ยวพี่อูจะมาจัดใส่จานก่อนนะคะ เรามาจัดใส่จานด้วยกันก็คือเอาเท่าที่เราจะทานในมื้อเช้าวันนี้แล้วกันนะเดี๋ยวที่เหลือพี่อูก็คงเก็บใส่กล่องแช่ตู้เย็นไว้ก่อนแล้วก็ เดี๋ยวก็คงจะแบ่งให้คุณพ่อกับเอย่าด้วยนะคะ เราก็จะเริ่มจากอันนี้ก่อนนะก็จะฉีก <laughs> เป็นฐานไว้ ทำแบบนี้ไปเลยก็คือพี่อูเวลาอยู่บ้านเวลาทานสลัดอะค่ะก็จะทำประมาณนี้แหละ ก็จะแบบว่าไม่ได้แบบ ทานเยอะอะไรมากนะคะเพราะว่า อยากลดปริมาณอาหารใน1วันนะคะเรื่องสุขภาพเป็นหลักเนาะ นี่ก็เป็นกะหล่ำนะคะแล้วก็แครอท ใส่มาเลยนะคะแล้วก็ พี่อูจะเอา ที่บอกคือพี่อูชอบทานมากเจ้าน้องสมหวังเนี่ยค่ะ เราไม่พูดแห้ว เขามีชื่อใหม่คือสมหวัง แล้วก็ฟักทอง เอาสัก2ชิ้น แค่นี้พอแล้ว สลัดมื้อเช้า แล้วเดี๋ยวเรามีธัญพืชตรงนี้นะ แปะกล้วย ข้าวโพด ลูกเดือย ถั่วลันเตาค่ะ ใส่เข้าไป นี่นะคะ เดี๋ยวพี่อุ๊ก็จะเพิ่มไข่ต้มลงไปด้วย เพิ่มโปรตีนให้กับร่างกาย วางลงไป พรึบ นี่ค่ะ เสร็จแล้วค่ะ สลัดมื้อเช้าวันนี้ นี่เครื่องดื่มวันนี้นะคะ เดี๋ยวพี่อุ๊จะทำแช่เมล็ดเจียไว้ก่อนนะ แล้วก็จะดื่มพร้อมกับนมนะคะ ก็ใส่ไว้หมดแล้วอะ เหลือแค่นี้ อันนี้พี่อุ๊ไปกดน้ำร้อนมาแล้วนะคะ คือหมดอีกแล้ว เดี๋ยวเทให้หมดไปเลยละกัน เนี่ยนะคะ พี่อุ๊จะกดน้ำร้อนแล้วก็ใส่เมล็ดเจียค่ะ แล้วก็คนแล้วก็ทิ้งเขาไว้แป๊บหนึ่งนะคะ แล้วเดี๋ยวพี่อุ๊จะเทนมผสมลงไปค่ะ ดื่มคู่กันนะ วันนี้ออกมานั่งทานหน้าบ้านอีกแล้วค่ะ อากาศเย็นนะ เดี๋ยวขอใส่เสื้อก่อน ลมแรงด้วยค่ะทุกคน ตอนนี้ โอ้ยหนาวนะเนี่ย อุณหภูมิชลบุรีเท่าไหร่เอ่ย <laughs> 23 องศาค่ะทุกคน แต่มันมีลมอ่ะ มันก็เลยรู้สึกแบบอากาศมันเย็นนะคะ เริ่มจากอะไรก่อนดีฟักทองละกัน ชิ้นใหญ่มาก ฟักทองหวานมาก น้ำสลัดวาซาบิอร่อยอ่ะ คือปกติถ้าพี่อูไม่ถ่ายวิดีโอใช่ไหมคะ ก็จะมานั่งทานแบบเนี้ย แล้วก็จะนี่เลย <coughs> ดูซีรีส์ค่ะทุกคน ใครมีซีรีส์อะไรที่แบบว่าสนุกสนุกแนะนำมาได้นะ ทั้งใน Netflix ทั้งในแบบอะไรอะ YouTube หรืออะไรอย่างเงี้ย ซึ่งตอนเนี้ยคุณพ่อพี่อูเขาก็จะติดซีรีส์จีนนะ พี่อูก็ส่วนตัวเป็นคนชอบดูซีรีส์ไทยมากกว่า ดูละครไทยเนี่ยแหละสนุก เช้านี้ดู YouTube แล้วกัน ช่องไหนดี ช่องออปป้าฮงละกัน เขาเพิ่งลงค่ะ ลง EP ใหม่นะคะ ทำอาหารกับคุณแม่ ซึ่งพี่อูชอบดูมากๆเลย พี่อูติดตามพี่ฮงมาหลายตอนแล้วนะ ตั้งแต่เขาทำช่องเที่ยวอะไรอย่างงี้ใช่ไหม แล้วก็ แต่ที่พี่อูชอบมากก็คือที่เขาทำอาหารกับคุณแม่ค่ะ เป็นอาหารเกาหลี ซึ่งเราก็ได้ทริคการทำอาหารจากคุณแม่พี่ฮงเนี่ยเยอะมากเลยนะ ทั้งการล้างผัก การต้มผักอะไรอย่างเงี้ย ให้มันมีสีสวยและล้างผักให้สะอาดหรืออะไรอย่างเงี้ย ก็เป็นวิธีที่เราแบบไม่เคยรู้มาก่อน เป็น EP ทำอาหารเกาหลีอีกแล้วจับเชนะ ผัดวุ้นเส้นเกาหลี โอเค
เพิ่งถึงที่พัทยา จริงๆ ปกติไม่ค่อยซื้อของขวัญให้แม่ แต่ว่าเริ่มทำ YouTube กับแม่แล้วแบบอยากจะของขวัญให้อะไรเงี้ยครับแล้วก็แบบอยากเซอร์ไพรส์แม่ด้วยแม่น่าจะตกใจแล้วก็ดีใจนะครับเดี๋ยวผมจะเขียนจดหมายนิดนึงเนาะ
น่ารักอะพี่ฮง มีของขวัญไปให้คุณแม่ด้วยค่ะ
ไม่ใช่ไม่ใช่อยากเซอร์ไพรส์แม่แป๊บนึงนะ
คือคุณแม่พี่ฮงน่ารักมากอะ
โอเค아이고 아이고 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 엄마가 좀 마음에 들었으면 좋겠다.
아, 진짜?
음.
오, 뭘까?
두근두근 ตื่นเต้นตื่นเต้น
오! 엄마 아는데, 이거?
아, 그래?
어, 어머, 이거 NAD Age Reversing Serum이잖아.
오, 엄마 이거 알아?
어, 엄마 화장대도 있어.
아, 진짜?
어.
โอเคค่ะทุกคนเดี๋ยววันนี้พี่อุ๊จะออกไปทำธุระข้างนอกนะคะ จะไปทำเล็บกัน แล้วก็เดี๋ยวจะไปทานข้าวที่บ้านพี่ชายด้วยนี่พี่อุ๊ก็เลยจะเปลี่ยนกระเป๋าค่ะ ก็ใบนี้นะคะพี่อุ๊ใช้ของ Charles and Keith นะ แล้วก็อันนี้เป็นที่ห้อยกระเป๋าค่ะ น้องมิกกี้นะคะ อันนี้เขามาจากดิสนีย์แลนด์นะ ก็คือ น้องที่ทำงานนะคะ เขาไปเที่ยวแล้วเขาก็ ไลน์มาถามว่าจะเอาไหมมิกกี้เมาส์เพราะเขารู้ว่าพิวชอบมิกกี้เมาส์ไงก็เลยฝากเขาซื้อตัวนี้มานะคะ โอเค ทีนี้พี่อุ๊ก็เลยอยากจะทำแบบ พกอะไรเนาะ ในกระเป๋าบ้างในวันหยุดแบบนี้นะคะ ที่พี่อุ๊จะออกไปทำธุระนะคะ ก็เลยถือโอกาสมาทำเพราะว่าจะเปลี่ยนกระเป๋าพอดีใบนั้นมัน หาของยากอะค่ะ ก็เลยจะเอาใบนี้นะ อย่างแรกเลยก็คือกระเป๋าเงินค่ะ ขาดไม่ได้ที่ต้องพกไปนะคะ แล้วก็กระเป๋าเครื่องสำอางค่ะ เป็นน้องมิกกี้แบบนี้นะคะ เป็นของ Anello นะ ใบนี้ใช้นานมาก น่าจะเกิน 5 ปีแล้วค่ะ ใช้ดีมากเลยนะ แล้วก็ถุงผ้าค่ะ อันนี้เป็นลาย ของซาริโออ่ะ พี่ไม่แน่ใจเขาเรียกลายอะไร คุโรมิ โอเค แล้วก็จะเป็นถุงผ้าอีกหนึ่งใบค่ะ พี่ว่าเป็นคนชอบแบบพกถุงผ้าเยอะมากอย่างน้อยในกระเป๋าอะต้องมีสัก2ใบเป็นอย่างน้อย ก็ทิชชู่เปียกนะคะ อันนี้เป็นที่ใส่บัตรเนาะ แล้วก็กระเป๋าใส่เศษสตางค์ใบนี้น่ารักมากเลย ซื้อมาจากสตาร์บัคอะค่ะ ที่เป็นคอลเลกชันของแบบปีชวดอะที่เป็นปีเกิด อันนี้ก็ปีหนู <laughs> ปีเกิดพี่อู๊ดนะ อันนี้เป็นที่แบบว่าที่ใส่รองเท้าอะที่เวลาเราจะช้อนตรงส้นเพื่อให้เราใส่รองเท้าได้ง่ายขึ้นนะคะ พี่อู๊ดก็จะพกติดไปด้วยนะ อ๋อแล้วก็อันนี้ พี่อู๊ดเมื่อวานที่ไปเซ็นทรัลชนมาค่ะ ก็มีรถมาออกบูธนะ เยอะแยะมากมายเลย แล้วพี่อู๊ดก็เข้าไปดูแล้วปรากฏว่าของรถของบูธเนี้ยพี่อู๊ดจำชื่อไม่ได้เป็นรถไฟฟ้าค่ะ พี่อู๊ดบอกว่าโอเคเดี๋ยวพี่จะไปดูที่งาน Motor Expo นะตอนปลายเดือนเนี้ยปลายเดือนพฤศจิกาแล้วน้องเขาก็แบบไปกี่คนคะนี่น้องเขาก็ให้บัตรมาเลยเขาบอกพี่ไม่ต้องไปซื้อบัตรนะเนี่ยเขาก็ให้มานะคะ บัตรก็คือเดี๋ยววันที่4ธันวาเนี้ยพี่ว่าจะไปงาน Motor Expo นะ จะไปดูรถ ถ้าใครดูคลิปที่แล้วของพี่อู๋อะค่ะ ก็จะทราบนะว่าพี่อู๋จะเปลี่ยนรถใหม่ เอาไปด้วย เพราะว่าเดี๋ยวจะไปบ้านพี่ชายแล้วจะได้เอาไปให้เขานะคะ เพราะพี่ชายพี่อู๋ไปด้วย ไปช่วยดูรถด้วย โอเค แล้วก็อันนี้ค่ะหูฟังค่ะ AirPods เป็นตัวน้องมินเนี่ยน <laughs> เป็นการ์ตูนอีกตัวที่พี่อูชอบมาก พี่อูเปิดการ์ตูนเขาดูทีไรนะแบบพี่อูนั่งขำแบบว่าเขาด้วยความที่ เขาเรียกอะไรอ่ะเขาน่ารักอ่ะทำอะไรก็น่ารักไปหมด ก็เลยชอบค่ะ เป็นอีกหนึ่งตัวการ์ตูนที่พี่อูชอบมากๆนะ แล้วก็นี้สเปรย์แอลกอฮอล์นะคะ พี่อูก็ยังพกอยู่นะ แล้วก็มีแมสด้วยแต่แมสอยู่ในรถนะคะ ที่จะต้องพกเดี๋ยวเอามาใส่กระเป๋า เพราะว่าช่วงนี้ก็เป็นอะไรที่เราจะต้อง พกไปเหมือนกันนะคะ แล้วก็ น่าจะหมดแล้วอ๋ออันนี้เงินไม่เป็นไรเดี๋ยว โทรศัพท์มือถือค่ะ ใส่เข้าไป แล้วก็ <laughs> กระติกน้ำค่ะ พี่อูก็แก้วน้ำค่ะ เดี๋ยวจะอาจจะไปแวะซื้อน้ำหรือว่าอะไรก็ไม่รู้แหละ ก็พี่อูอะจะชอบพกกระติกน้ำเปล่าๆไป1ใบอะค่ะ เพราะว่าเราไม่รู้เหตุการณ์ข้างหน้าเผื่อเราแบบอยากดื่มชาอยากดื่มนู่นนี่นั่นชาเขียวชาไทยหรืออะไรอย่างเงี้ย เราก็สามารถแบบมีกระติกมีแก้วเข้าไปอะค่ะ แล้วก็ช่วยลดโลกร้อนได้นะคะ พกแก้วไปด้วย ก็จะประมาณนี้นะ แล้วเดี๋ยวพี่อุ๊ก็จะออกไปทำเล็บกับลูกสาวค่ะ
เอาความยาวออกไหมคะ
ค่ะไม่แต่ว่าพี่อยากได้แบบรีรีอ่ะเป็นวงรีอย่างเงี้ยไม่เหลี่ยมแบบเนี้ยค่ะ
อ๋อแบบ อ่า อ่าค่ะ เป็นทรงอัลมอนด์หน่อย เดี๋ยวหนูลองตะไบให้ดูก่อนได้ความยาวออกไหม
อะไรประมาณนั้น นิดนึงก็ได้ค่ะ
ได้ค่ะ
ที่เขาบอกว่าเราต่อเล็บแล้วมันจะดีกว่า ใช้เล็บตัวเองจริงป่ะคะมันจะช่วยรักษาหน้าเล็บ
แล้วแต่กรณีค่ะ ถ้าต่อเล็บมันจะหน้าเล็บจะไปไวกว่าค่ะแต่เนี่ยลูกค้าเล็บแข็งแรงมากเลยค่ะ
เอา ค่ะ
ก็เนี่ยหนูก็ไม่ต้องต่อก็ได้ค่ะ
ค่ะ อยู่บ้านพี่ชายกันแล้วนะคะพิวทำเล็บเสร็จแล้วนี่ สวยไหมเล็บลูกแก้ว ก็ เดี๋ยววันนี้มาทานมื้อเที่ยงนะคะกับครอบครัว <laughs> พี่สาวพี่เดินหลบกล้องใหญ่เลย กลัวกล้องโอเควันนี้จะเป็นเมนูอะไรนะพี่เอ๊ะ สุกี้ป่ะ สุกี้ใช่ป่ะ ไม่เห็นกล้องหาอุ๊บ วันนี้เมนูสุกี้กันนะคะ ร้านนี้ทำเล็บดีมากเลยอ่ะใครอยู่บางแสนแนะนำนะคะ นี่พี่สาวคนโต
ไม่ต้องถ่ายค่ะ สวัสดีค่ะ
คนสวยของบ้าน
น่ารักที่สุด
โอ้
สองอันค่ะหนึ่งชาม
ค่ะ
แล้วก็ไข่ แล้วก็มีซอสก็มี
ไข่ตอกชามละ2 ฟองไปเลยนะคะ
แล้วก็ซอส
ใส่ไปที่เนื้อกับไข่เลย
ใช่ มันถลอก
ซอสหมักของ เนื้อ แล้วเวลาลวกกินเป็นสุกี้นะคืออร่อยมาก
ใจเย็นๆ เขาไม่มีผักมาให้
ค่ะตอกไข่ลงไปเลย
เอาก่อนก็ได้เอาไปแค่
ค่ะ
ปลาพลาสติก กล่องพลาสติก
อันนี้สุกี้ตรงเมืองใหม่ป่ะคะพี่เอ๋
อืมฮึอืมไม่ใช่เด็กเส้นอ่างไอรับแม่หน่อย
อ่างศิลา คนคนตีตีให้เข้ากัน ซอสไข่ เนื้อ แล้วก็หมักไว้ แล้วพอจะกินเราก็ค่อยเอาไปลวก มันจะอร่อยมาก
เอาไปชามสุกี้ขึ้นมาเลยตัก แล้วก็ให้ปู่กินเป็ดเล่นกับปลาหมึกก่อน
โอเค เรียบร้อยนะคะ จะได้แบบนี้เลย
เก้า
ไอ้บีนั่นคือกับเป็ดใช่ไหม
ไม่แปดแปดใช่
พี่เอเสร็จแล้วค่ะ เอาไว้ไหน
เดี๋ยวจะได้ฟรีซได้ วางไป
โอ้ ทำอาหารใครว่าง่ายแค่หั่นยัง
เดี๋ยวนี้ใส่เป็ด
แม่เอาน้ำจิ้มอะไรมั่ง ระหว่างอะไรให้เขาเลือก มีสุกี้กับโบราณ
เอาโบราณก่อนได้ไหม น้ำจิ้มโบราณ น้ำจิ้มสุกี้เราทานกันบ่อยเลย เดี๋ยวเราก็จะ
จะใช้ใส่เห็ด
เรียง ใส่แล้วไปแช่ตู้เย็นไว้ก่อน
อันนั้นป้าใส่เลย
โอ้ยกลิ่นหอมมาก กลิ่นน้ำซุปลอยมานี่เลย ก็พี่เอปิดฝาใส่ตู้เย็นไว้ก่อนนะคะ
อืมเอาเข้าฟรีซไปเลยแล้วเดี๋ยว
ค่ะ
กินสุกี้สักพักแล้วค่อยมาเอา
ค่ะ นี่นะคะ สมาชิกยังมาไม่ครบ ก็ยังมีเตรียมของอยู่ในครัวนู่นนี่นั่น เดี๋ยว เราเข้ามานั่งทานแล้ว
มีกระเทียมด้วยนะคะ
เดี๋ยวเราจะเอาเนื้อนะคะ ใส่ลงไปเลยนะพี่เอ๊ะ
ใส่ไปเลยแล้วเดี๋ยวก็มากินก็ทำการเอง
เพราะว่าน้ำหมักเนี่ย พอมันลงไปในน้ำซุปมันก็จะอร่อย
อืม น้ำซุปเขาก็ดีอยู่แล้วด้วย นี่ก็เล่นอะไรเส้นบุกเหรออุ
ใช่ เส้นแก้ว เส้นแก้ว
เส้นแก้ว
ใส่สัก2 ช้อนนะคะ
กดแล้วกดอีก
ใครมาเอ่ย
ของที่เหลือนะ ใส่เนื้อลงไปอีกกิน
ใส่แล้วใส่แล้วใส่ไป2ไอ้นี่ละ
วางไว้นี้เลย
นี่นะคะ
จะหยิบเป็ดให้ป้าหน่อย สองสามชิ้น
นี่เป็ด
ทำไปเลย
MK ป่ะหรือเป็ดอะไร อ่ะ ตรงนั้นครัว หลานสาวยัง
อันนี้มีย่างให้ป้า ตรงนี้ใช่ไหม
ยืนแกะกุ้งอยู่
อ่ะ
ป้าป้าอาอาทานแล้วอ่ะหลานยังยืนแกะกุ้งอยู่เลย
ของโปรดด้วย
อันนี้เป็นนี่ค่ะน้ำจิ้มเดี๋ยวให้ดู เป็นน้ำจิ้มโบราณจะเป็นสีแบบเนี้ยมันจะเป็นแบบน้ำจิ้มเต้าหู้ยี้อ่ะอันเนี้ยจะอร่อย แล้วมันก็จะมีน้ำจิ้มอีกแบบเป็นน้ำจิ้มแบบน้ำจิ้ม MK เลยอ่ะน้ำจิ้มสุกี้แบบนั้นนี่ เวลาที่บ้านพิวกินนะคะก็จะมีน้ำจิ้ม2แบบแบบนี้ อันเนี้ยน้ำจิ้มโบราณอันเนี้ยน้ำจิ้มที่เราเห็นกันทั่วไปเนอะส่วนอันเนี้ยเป็นน้ำจิ้มสูตรที่แบบ อันเนี้ยอร่อย อันนี้นะคะอันนี้เป็ด
อืมลองดูก่อน
MK ป่ะคะพี่เอ๋เอ้ยแต่น้ำราดไม่ใช่
อืมขอบใจขอบใจ
อะไรวะ ตรงอ่างศิลา
บุญตงกิ
ไม่ใช่ คุณตรงกี่จะไม่มีน้ำราด อะไรอ่ะ
อ๋อที่เราไปกิน
นายอะไรวะ
แล้วหนูนั่งไหนอ่ะ
หนูจะนั่งข้างไปเอ๋เหรอ
แต่ดูแล้วแบบน่าทาน
ไม่บอกหนูนั่งนู่น
ค่ะ
เป็ดอร่อย
เป็ดอร่อยอ่ะเนื้อนุ่มมาก
เนี่ย หมูชามแล้วนี่หว่า
อร่อยมาก สุกี้ อันนี้พี่เอลวกไว้แล้วเนาะ
อืม
ตักได้เลยนะ
อืม
ควัน อันนี้เนื้อที่หมักไว้นะคะ
เนื้ออยู่ในนี้ดินะคะพ่อ
จะนุ่มมากทุกคนแล้วก็กินกับน้ำจิ้มโบราณนะ ฟินมากใช่ไหมพี่เอ
เผ็ด
อืม
เอาอีกสักหน่อยไหมคะเนื้อ
น้ำจิ้มโบราณ
ลง
อร่อย เพราะน้ำจิ้มแบบสุกี้เรากินกันบ่อยแล้วไง
ส่งเข้าไปไหน
มาแล วพะโล
อ๋อเวลาเอกแคปเอกเขียนน่ะถ้าเอกใช้ปากกาก็คือ้เขียนง่ายกว่า
โอ
ใช่ไม่ต้องใช้มือ
ว่าไงจ๊ะ
หรือใช้มืออะไรก็ไม่รู้
ว่าไงจ๊ะ
ก็เอาไปเพราะว่าเรามี
แต่เอกก็อยากใช้มือ
ดู
เนี่ย
ดูแต่ละตัว มาแล้วตัวป่วน
ส่งบิน
ไง
ประตูมันเด้ง
ไงพะโล
อืม
อ๋อยหาพี่เอย่าเหรอ
แต่ว่าล้อมันลื่นมาก ประกบแล้วมันไม่จับ
ตัวใหญ่มากเหมือนหมีเลย
เหมือนประตูบ้าน
อืมหาเอย่า
เออน้ำท่วมหาดใหญ่ ไปอยู่ไหมก็ไม่เคยเห็นน้ำท่วม
เอ๊ะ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 
สรุปเอยังไม่ได้จองรถเลยนะป้านะเดี๋ยวรอ
เออตอนนี้คุณนันน่ะเขาเอาสปริงไปลองขับอยู่เมื่อกี้ก็คุยกัน
นี่นะคะของพี่สะใภ้พี่อูเขาก็เป็นรถไฟฟ้า 100%เหมือนกัน ขอแอบดูหน่อย อ๋อ เป็นตู้แบบนี้ เราสามารถชาร์จได้ โอเค ตู้ใหญ่ประมาณนี้ ถ้าติดที่บ้านมันจะออกมาเยอะเหมือนกันเฮ้ พี่อูต้องคำนวณว่าติดที่บ้านจะทำยังไงถ้าใช้รถไฟฟ้า อะไรอะไรคากิ โอ้ยโอ้ย
มาแล้ว
ไอติมไอติม อันนี้ใส่ได้ใช่ไหมคะพี่ ไอติม เต้เดนพะโล้
ดอกไม่ออกเหมือนบ้านที่ มันไม่ใช่ช่วงที่
ไปโน่นพี่ไอเรียกแล้ว
มันไม่ชอบหน้าหนาวมันชอบหน้าร้อนอ๋อเหรอ
โอ้ย
มะพร้าวอ่อน
ไม่ อันนี้ก็ยิ่งแข็ง
มา
อันนี้พอดีแล้วมั้ง
ไอติมมะพร้าว
เดินไปหามิดเคสเดี๋ยว
โอเคไม่เอาติดกะลาของฟิลิปปินส์นี่เขาเป็นอาจารย์อย่างนี้เหรอ
อาจารย์เอย่า
น้องใส่อะไรจ๊ะ
เอาถั่วอย่างเดียว
ถั่วลิสงเหรอ
ถั่วลิสงอย่างเดียว
ไม่มีถั่วเหลืองใช่ไหมจำได้อ๋อวันนี้มีถั่วเหลืองนะ
มี
เดี๋ยวเอาใส่ให้คุณพ่ออันนึงนะ เดี๋ยวไปให้คุณพ่อ ไม่เกิน200เดี๋ยวผมเดี๋ยวมาละลายเดี๋ยวให้พ่อ
ใส่นมไหมน้อง
ใส่นมไหมพี่เอ
ใส่จ้ะ อุ้ยเรียกน้องน่ารัก วันนั้นพยาบาลอายุ40เรียกพี่ลุงอ่ะ
จริงวะ
เออหันไปดูหน้าเขา
ไม่ใส่ถั่วไม่ใส่นม
หาวันครอบครัว
เฮ้ย มาให้สองอันเลยเนี่ยของมันมีเปล่า
ของเอย่าเอย่ากับคุณพ่อกินด้วยกัน ของพี่เอมีแล้ว
เหรอ ไม่ใช่มันช้อนมาสองอัน
ใช่ของคุณพ่อกับเอย่าไงคะ
ไอ้ย่าเขาไม่รู้เขาไปสั่งคากิไม่กินถั่ว ไม่เอา กินมานี่ ฮัลโหลไม่กินถั่วมานี่
ไม่เอาไม่เอา
ฮัลโหล มาแล้วฮัลโหล ดูหาง